แซ่บบ่มิง
แซ่บ
เดี๋ยวข้อยสิแกะให้เด้อ
โดย เขาเอิ้น
เป็นจังใดบ่ได้พ้อหน้าพ้อตาเหิง
ไปคิดฮอดหั่นแหละบ่ตั้งแต่โควิดเข้ามานี่ก็คิดฮอด มาข่อยสิป้อนเด้อ
นึกว่าสิลืมกันแล้ว
ครับ
บ่ได้มาหา
ก็คิดฮอดคือเก่า
เอ้าข้อยบ่กินเปลือกได้ล่ะ
เอ้ยลืม
ข้อยยังแกะให้เจ้าบอกบ่แกะให้ข้อยเชื่อข้อยกินทั้งเปลือก
นี่นะ
ซะบ่ให้ข้อยกินกาบมันเอานี่ซะ
เว้ย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
วันนี้ผู้บ่าวมาเล่นด้วยค่ะ
อ่า มื้อนี้ก็อยู่เที่ยงนาคือเก่าพี่น้อง
ใช่ว่าสิป้อนบ่ป้อน
เอ้ยลืมอุ้ย ลืม
มากก็บ่ได้เคยมีของติดใหม่ติดมือมา
อ่า
แม่งมาให้เจ้านี่ผ้าบักกะบกสุกิตคือบวกมันอีกแหละมิงหนังที่เล่นตลอดเลย
หยอก หยอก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 
ฉันลมใส่ผ้านี่จะเห็นได้ไหนเลือดสิบ่อ่านออกบ่โอ๊ย
ก็หยอก
บัดนั้นละว่าว่าคิดฮอดห้าวจังสันจังสี่เป็นตะสัง
ก็หยอกกับบ่ได้บ
หืม่ แล้วเป็นจังได
กะอยู่ดีมีแห้งคือเก่าพี่น้องคิดฮอดคิดฮอดเจ็บ
อืม
อ่ะ คือตอนน้อยแต่วันนี้
ขี้เล็บนะบริวาสิกิน แกกินเองดอกสั่งอาศัยผู้ชายก็บ่ได้
อืม
โพดโพคือสิลืมกันเลยแหละ
กลับมานั่ง คิดฮอดคือเก่ากลับมานั่งจู้จี้กันอยู่เที่ยงนาพี่น้องเปิดบ้านแล้วก็มาหาเพิ่นฟ้าวมาหาเลย ไปไป
รับนางเถาลงมานั่นนี่ค่ะ
โอ้ย เพิ่นเพิ่นสิได้ยินบ่ ลักมาจู้จี้กันสองคนอยู่เถียงนาพี่น้อง
บรรยากาศเป็นใจค่ะ เขาลงไปเล่นที่ป่าเขาดีบ่
โอ้ยคือ ฟ้าเขาก็
นี่เนี่ยเนี่ยมองมันล่มนี่พอดีเลยนะ
บ่ทันได้ลงก็คือจะมาล่มไว้แท้ล่มไปถาบ่
มันเป็นใจขึ้นอย่างนี้
บ่ทันได้ลงซ้ำพี่น้องล่มก่อนแล้ว
ร่มกับเย็นโอ้ยโอ้ยบรรยากาศดีเถอะพี่น้องเอ๋ยบ่ได้ยั่วนะคะไม่ได้ยั่วค่ะ
อือหือ ป้าเขาป้าเขาเจ๊เจี๊ยบคือสิได้ล่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไง บ่ได้เห็นหึงข่อยงามขึ้นบ่
งามพี่น้องเอ้ยงามงาม
งามหางามบ่แนมหนา งามบ่เต็มใจงามงาม
เอาใจงามจังไหนเนาะพี่น้องเนาะ
งามหางามบ่กะสบตาเนาะพี่น้องเสื้อ
อืมงามเถอะเนาะไอ้ณัฐพลเจ้าสิฟ้าวไปไส
สิไปทางใดก็นั่งอยู่นี่กับเจ้านี่เด้ล่ะ
เอ้า คิดโอ้เดี๋ยวมันมันคือเป็นแนวใดเป็นแนวนี้เพลงเขานะมันเป็นแนวนี้ที่ล่ะ
เอาข่อยเปลี่ยนใหม่ <laughs> เจ้าก็ไปตามน้ำน้ำเด็ดที่ล่ะโอ้
คิดฮอดเจ้าแฮงแก้มแดงเลยมาหา
อืมจะเบ้ามาว่า ไปตัวอีอ่ำมาลาผู้ไป
คิดฮอดเจ้าแฮงรถเปื้อนไอ้กะฟ้าวมา
คือบล่างล่ะ
<laughs> คือชดๆพี่น้อง
<laughs> รถเปื้อนกับความมาหา คือบ่ล่างล่ะบ่มีน้ำบ่มีฟืนมีไฟบ่คะมีไดน้ำบ่
อันอันนี้ร่องหรือจม
จมแต่ว่าเฮ้ย
โอ้ย
รถเปื้อนก็สิมาจะบอกคอยเห็นหยังซะรถคอยก็เปื้อนคอยก็ยังบ่ได้ล้าง
กินฮอด อุ้ยขี้เล็บหมดยัง
สิเละยังสิใหญ่แท้
เอานี่
จะเอามาจะปากจะไปจะ
อืมเสียบ สองคนเอาเนาะเอ้ย
สิ ฉันละตามหาเธอจน
เจ้าสิมาตามหาฉันยังฉันบ่ได้เสียไปใส่อ๋อ
อากาฉันไม่ได้เห็นอยู่ในเฮือน
อยู่หัวอยู่ห่าง
ที่ได้ได้ อือหื
เฮ็ดคือเด็กน้อยนี่
อพอผู้บ้ามาแล้วเอพาผู้บ้ามานั่งอยู่เตียงหน้าฉันเฉยเนาะ โพดโพ
กะห่วงติมานั่งเล่นเฉยๆกับบ่ได้ติ
พอผู้บ้ามาแล้วลืมหมู่ลืมพวกลืมเปื้อนลืมปุ่ง
เอาหมูเหรอ ก็เป็นหมูฉันแต่เหิง
เธออย่ามาหยอกยอด
ยอกย้อนอีหยังฉันก็แค่มาพาบักโบกินเล่นเฉยๆน้อมิงเพิ่นก็เฮิงจังได้มาหา
แม่น แม่นมาฮอดแล้วปลาเขากระลุ่ม
อืม
เออ
ปลาเขา
ป้าข่าวฉันเป็นอย่างแบบนี้นะคือจะเป็นนั่นนั่นโอโกนางหมางอยู่
อ่ะ
มื่อเช้านี่คือไม่ได้เป็นแนวนี้ได
สิฮู้นำแล้ว ฉันมามันก็เป็นแนวนั้นแล้ว
เธอไปเห็นอย่างกันมาฮะน่ะ
สิเห็นยังสักพาบักกะโบกินอยู่นี่เด้
แม่น
แม่นฉันบอกป้าเมง
เฮ้อ
ไม่ได้เจอกันนะในพักเฮ็ดอย่างกันมานี่
จะกินมะกะบกนี่แหละบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
พอผู้บ้ามานี่ถ้าเป็นสดีซาดิ้ง
แล้วก็สิลงมาอีหยังจ้ะคือจังว่าสินอนสินอน
ก็ฉันไม่เห็นเธอนะ
อ้าวบ่เห็นมันสิมาเกี่ยวกันหยังกับฉัน
อืม
แต่ก็สงสัยว่าเธอไปใส่ปกติเธอก็ไม่ได้ไปใส่
ปกติเธอก็คือจังว่ามีแต่นอนเว้นเหมือนมื้อนี้คือจังบ่ได้อยากหลับอยากนอนเมื่อคืนนี่คือจังว่า
แต่ฉันไม่ได้อยากนอนเนาะมื้อนี้นะ
ไล่สดจนตีหนึ่ง
ทีนึงก็ได้ฉันนอนก่อนเธอ
ก็นอนอีกวะ
จะกินว่าหมักกะบก
บ่
บ่ต้องถามนางดอกนางบ่กิน
บ่กินดอกค่ะ
นี่เอาอันนี้ให้นางกินเอา
บ่
ก็สินะ
กินโละสองคนเธอนั่น กินให้มีความสุขไปโละเธอสองคนเธอนั้น
ว่าอีหยังกะปานบ่ละอายพี่อายน้อง
อ่ะอีหยัง
เบิ่งแน่ผู้ฉันตาม
สบายดีพี่น้อง
อ้ายสวัสดีจ้า
<laughs>
เอาเธอมาตั้งกล้องแต่โดน
ของบ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
ฉันก็จ้องแต่เธอนี่แหละค่ะ
แทกหมู่มาถ่ายคลิปอยู่กับมาหาว่าว่าหมู่
อืม
แนวนั้นแนวนี้
โอ้เธอมาถ่ายคลิปบ่
นี่
มาได้ก็คือเป็นน้องเป็นนุ่ง
เนาะ
ขนองบนุ่งมันก็เซตมั้งกูว่าน่ะนะ
ก็ฉันนุ่งไว้คือเก่านั่นแหละมันบ่นุ่งกับฉันนุ่งไว้มันเช็ดหยัง
น่ะ
อืม
ฉันได้อ้าว
เขาน่ะบ่เฮ็ดเธอหรอกเธอน่ะที่สิไปเฮ็ดเขา
โอ้ยฉันบ่ได้มีความสามารถป่านนั้นเออ
เธออย่ามาว่า
บ่ได้
อ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่เธอแล้ว
ไม่อาจได้ บ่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 ตัวดาวมีเป็น
อย่าว่าหลายถ้าเป็นสนิทสนิทโอ๊ยบ่เคยค่ะบ่เคย
ฉันบ่ได้แม่นเธอเด้อ
บ่เคยเธอเดียวหรือติ
กะเธอเดียว
อย่ามาเว้า
จักว่าอีหยังน่ะมิงสิเข้าใจผิดเนาะ
แม่น
มันบ่เป็นความจริงเจ้าก็ปกป้องข่อยแน่
เธออย่าไปเสื้อข่าวเมงเธออย่าไปเสื้อนาง
หืม เอาเป็นหยังล่ะนี่เพิ่งกระป้อนอยู่ด้วยนี่
ป้อนเธอก็ป้อนซื่อนั่นแหละ
อ่าเอา
พอรับตาเธอนะจะดิสดิ้งพูนเธอละแสนสองแสนพูนนะคะ
อย่างอย่าง
หมายความว่าจังได
เติมเงินให้เขาค่ะ
<laughs> เป็นความจริงบ่เจ้
โบไหน
ถึงใส่ไล่บ่
ไรก็หัน
โอ้ย
<laughs> ฉันว่าเนี่ยยังหน่อยไปนะคะ
ว่าไป นะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวมิงเพิ่นก็ได้ออกจากบ้านจากช่องแล้วค่
เออ
ตบมือตบมือ
ะ
ดีใจน้ำบามิงด้วยค่ะ
บ่ คอยเสียใจ
เสียใจอย่าง อยากรับไปหาอำมาลาบอก
บ่ญาติแล้วก็ไปอยู่แล้วเออแต่บ่ต้องห่วงดอกนาง วันนี้เพิ่นก็ได้ติดปีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
เพิ่นได้ติดปีกแล้วค่ะ
ดีปติดห่างกันพอ
ได้ออกจากกรงแล้วค่ะ
อืม
จากที่โดนคุ้มขังมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน
เป็นอะไรบะมิง ความรู้สึก
ความรู้สึกกะ
การกักตัวหนึ่งเดือน
ตอนกักตัวกับรู้สึกคิดฮอดพี่น้องคิดฮอด
มีแต่กินฮอดท่าน่ะ ว่าวแนวอื่นบ่เป็นบ่
ก็บ่เชื่อแต่ว่าคืนฮอดนะ
กินฮอดไผ่อ่ะพอมาเลย พอมาเลยแต่บ่ต้องยานไผเสียใจ
แน่ใจบ่
เท่าๆทิวๆนี่บ่ต้องยานเสียใจ
คิดฮอดคิดฮอดพี่น้องยามหลับก็คิดฮอดยามตื่นก็คิดฮอดยามอาบน้ำก็คิดฮอด ยามกินข้าวก็ให้คิดฮอด
จะบอกนะว่ายามเข้าห้องน้ำก็คืนฮอด
ข้อยข้อยข้อยพยายามเว้นอยู่เด้เจ้
<laughs>
ยามตดก็กินฮอดบ่
<laughs>
ยามตดนี่กินฮอดเจ๊เจี๊ยบแห้งแห้ง
อาปิดอาปิดบ่ ยามโทษคิดฮอดเจ้
ยามตดนี่กินฮอดเจ๊เจี๊ยบยามกินข้าวนี่กินฮอดเจ๊ซีเพราะว่าเราเป็นคนจอยคนผอมเจ้าก็ว่าไปที่เออ
เออ อยากให้เขาย่องเปิ้นนะ
ยาม ยามเข้าห้องน้ำปวดนี่กินฮอดเจ๊มาละ
เพิ่นเบิ่งอยู่เด้น่ะ
ไอ้ เบิ่งดอก นางนางนางบ่มีเวลาเบิ่งดอกอย่ามาล่ามึงเข้ามาเบิ่งกูจักสามรอบเลยเด้อ
<laughs> มึงจะปั่นได้ห้องมึงหลายเลยจะปั่นห้องกูแน่
โอ้ยนางปั่นให้เบิร์ดนะคะ นางนั่งปั่นวิวให้เพื่อน
เออนางหูเบิดนะคะ
คลิปละสามรอบค่ะมังรู้หมดค่ะนะ
โอ้
วิผู้ใดตกวิผู้ใดบ่ตกนางนางเบิ่งเบิดนะคะนางบ่ได้
เออ
อืม
นางปั่นให้หมดยกเว้นของบ่าวหมิง
ว่าเออ
โอ้
<laughs>
นางไม่ปั่นนะ
ก็ว่ากันไปเนาะเธอจะไปใส่ร้ายนางนางก็ปั้นเบิดเลยลูกทีมนาง
นางปั่นยังคะ นางปั่นเขม่าคะ
มันก็มาเอา
ตอนนี้นางคงจะนอนตำแตงอยู่
นาง นางไปปั้นกันดูกันเรา กับบะมิงนะแม่นบ่
บ่ได้ปั้นเลยเดี๋ยวนี้นะ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้ปั้นแล้วเจ้าอันติดโควิด
คอยเป็นผู้พาให้พนักอีเห่า
นะ ก็แสดงว่าเขาบ่ได้มักฉัน
พอกันทีทำดีบ่ได้ดีเลยเฮ็ดไปเพื่อสแตกยัง
เฮ็ดไปเถอะเขาก็สิเห็นอยู่ดอกความดีนั่น
บ่ได้
เขาบอกว่าความดีนะเฮ็ดไปโลดบ่ต้องไปวางให้คนอื่นได้เห็น บ่ต้องไป
กะวังเหรอวะ ทำบุญกับวางได้บุญแล้ววะ
มันได้ได้เอง
ได้แล้วมันบ่ได้ มีแต่หายมีแต่หายแล้วก็หาย
ฮะ ก็เธออยากหายให้ยังไง เอาข่าวจันเด้อค่ะ
มันจะเป็นงามขาวนักแต่ละอ่อนอันนี้ก็ได้บัดขาวผู้ขานี่นะ
เขาคอยท่านออกครับ
ปุ๋ยคนใส่เท่าได้กระสอบกับบ่ได้งาม
ก็คือพุทธเจ้านั่นเนาะ
คอนจิงมด
เอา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 
มาเห็นมือแรกก็เล่นมาหาพี่น้องเห็นกันแล้วก็เล่นมาหาเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เจเจี๊ยบก็กินข้าวจนบ่ลงเห็นหน้าข่อยนะพี่น้อง
แม่จะบอก
กินข้าวจนบ่ลง
กินบ่ลงค่ะกินบ่ลงค่ะ
ดีใจแฮงบ่จะกินบ่ลงน่ะ
กินบ่แซ่บเลยเห็นหน้าแล้วกินข้าวบ่แซ่บเลย
กินบ่แซ่บเลยค่ะเห็นหน้าบะมิงมาอ้อยสิกินข้าวบ่แซ่บอย่าเลยค่ะ
แซ่บอยู่บ้านบักกะบกนี่นะ
แซ่บแซ่บคือคนผ่า
จะพูดบ่วะพูดบ่ว่าเขาเก็บอะไรใส่
ในคอกงัว
เอาเจ้าก็เห็น
เอ้าเก็บเห็นซองเพิ่นก็เก็บผู้เดียวอยู่พี่น้องเอ้ยเก็บมากระบอกอยู่
มันพอหลับหมกกูเลย เอายามันสาแซ่บกะแซ่บ
มุกมุกยังเจ๊
เอาเธอบ่ฮู้บ่ว่านางฟังมุก
นางอันนี้ ฉันฟังลูกประคำนะคะฉันไม่ได้ฟังหมก
นั่งแต่นั่งแต่นั่งสิผ้าโคกค่ะ
อืม
โอ้ย ไปผ่ามันทำไมครบ
เอา
จะได้ตามแต่งว่าไปผ่าครบ
ก็ตามได้คือกันแหละลองตามให้บะมิงดีกว่า
จะบออยากบ่ตามแต่ง
จากบ่ตำแต่งจะซีสิตามให้กิน
แซ่บอยู่
ว้ายแซ่บบ่แซ่บกะ
อร่อย
ฉีดปากจิตจิตประกาเพชรค่ะ
เอาปะคะ
กับเจเจี๊ยบให้ตามแซ่บกว่ากัน
เจซีแล้วตำแต่งแซ่บกว่าค่ะ
แม่นบ่เจี๊ยบลาดิครับ
คอยมักซั่ว
<laughs> ซั่ว มักซั่ว
เดี๋ยวให้มันอัน
มันหยัง
แห้งๆกว่านี้นะ เดี๋ยวสิไปกินปลาน้องบะมิงพี่น้องเลย
โดย
จะเปิดคอนเสิร์ตอยู่หันต่อ
แต่บัดเฮาสิไปกินแท้ๆเพราะว่า ปลาก็บ่ใหญ่เพราะว่า
ป่าบ่ใหญ่ว่าซาน
มันก็มันได้
แม่น
ยายห้าไปกินนี่
ไม่ได้เอาหัวอาหารเกลือบ่คะ
<laughs>
หรือว่ากินเบิร์ดเจ้าของอ่ะ
ใหญ่คือเก่าพี่น้อง
หรือว่ามันตกลงต่อลงรีเบิร์ด
เจ้าแบบเนาะ กาบัดจ้าเพิ่นไปก็คือสิได้กินปิ้งปลาพี่น้องปลากะ
ข่าวเธอละอันนั้นแหละเรื่องแหละออกแล้ว
โอ้ระดับเข่าข่อยถ้าได้ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังเขียวคือเก่าบ่ทันออก
สาวของยิงเจี๊ยบเลย
คงเจ๊เจี๊ยบสีเขียวแต่บ่แห้ง
ของยิงเจี๊ยบนี้นานงามแล้วค่ะ
เหลืองแล้ว
ข้างในขาดเม็ดฝนปนิกาไปว่อยๆแล้วนี่
หืม
เหลืองเขาเลย
อยู่ ทางบ้านอื่นน่ะเขาเกี่ยวเลยเนาะ
โพดโพข่าวหญิงเจี๊ยบพี่น้องเอ
ทางอื่นเขาเจ้าเกี่ยวกันเขาเริ่มเกี่ยวกั้นแล้วค่ะ
ย
อืม
ห่วงนี่ว่าแม่นง่วงสร้างนะคะ เฮ้ย
ประเทศห่วงเขาบ่
ห่วงข่าวนางหรือซ้ำง่วงสร้างค่ะใหญ่โพดโพ
มองข่าวค่ะ โอ้ยฉันลืมเลยมาแต่ว่าเด้อค่ะ
เออ ก็เว้าไปสิ
จะข้าวเด้อค่ะ
เรื่องของเรื่องกับมื้อนี้กับพี่น้องค่ะบ่าวหมิงมาและกับหญิงเจี๊ยบเพิ่นก็สิได้วอนแฟนสมใจเลยล่ะค่ะ
ขอเวลาพักโต
ซิงเกิลใหม่
เออ เตรียมรับชมรับฟังในเด้อพี่น้องค่ะว่ามันสิเป็นจังไดช่อยดันนางนั่นนะคะ เอาจัก สองร้อยวิวนะคะ
<laughs> สองร้อยวิวก็มีแฮง
โพดโพดและเธอกะ
สองสองสองวิวก็มีแฮง
สองร้อยวิวก็ถือว่าเป็นกำลังใจสุดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ
บ่แน่ได้เทื่อเทื่อวิวเพิ่นขึ้น เทื่อ
นั่งไปบนบานศาลกล่าวอยู่ผู้ใดบอกเขามาเบิ่งมาชมนั่งที่เสียง เสียงอย่างเข้าท้องวะคะ
อ๋อสิบ่มีปัญญาไปเสกปานนั้นดอก
เอานางไปบนบานศาลกล่าวไว้แล้วนะคะถ้าผู้ใดบอกเขามาเบิ่งมาชมบอกเขามากดไลค์กดแชร์นี่นะ
เอ็ม เอ็ม วี เอ็ม วี เอ็ม วี เพิ่นน่ะมีแต่เพิ่นผู้เดียว
เออบ่มีบ่มีส่วนร่วมนะคะเจซีกับบ่ข่าวค่ะบ่ข่าวกล้องน้ำเบิ่นยานดังค่ะ
เบิดเพลงอัน เอ็ม วี มีผู้เดียวร้องผู้เดียวเนาะ
อืม
ร้องเองเต้นเองเลย
จะเพิ่นให้บ่าวหมิงเป็นมือกลองนะคะคนอื่นนี่ก็ไม่เอาค่ะ
ร้องเองแสดงเองนักเลงพอค่ะเขาว่า
ค่ะ ก็ฟังเองก็แล้วกัน เธอก็ฝากกดเข้ามาดูมาชมมาฟังเองไม่มีใครชมเออ
ถ้าฟังเพลงใหม่เพิ่นพี่น้องบ่ม่วนม่วนบ่ม่วนก็ฝากแชร์เพิ่น
ม่วนบ่ม่วนก็อยู่กับบ่าวมิงนะคะบ่าวมิงเป็นคนอาร์ตค่ะ
เออเป็นคนอาร์ตบ่ม่วน
บ่ได้อยู่กับฉันนะคะบ่าวมิงอาร์ตบ่ม่วนค่ะ
เป็นบริเวณบริเกี่ยวกับคนร้องค่ะ
บ่ได้ครับ
บ่ได้เกี่ยวกับคนร้องเด้อค่ะ
คนอาร์ตนะอาร์ตบ่ม่วนอาร์ตจังใด เออ
บ่าวมิงบอกว่ารู้เด้แบบ
โปรดิวเซอร์บ่ดีแสดงว่า อิ่มแล้ว
บ่อิ่ม
กินได้เขากินข้าวอีกคือว่ากินข้าวแล้วยังว่าบ่อิ่ม
ครับ เออเนาะอันนี้มากระบกได้ล่ะมันคนละแนว
กินก๋วยเตี๋ยวล่ะ
แต่จักหน่อยฉันสิไปอันน่ะเฮ็ดอันนั้นมาให้กิน ซั่วข้าวปุ้น
เหรอ
โอ้
เอ้าพอสักก่อนจะหาถ้ากินข้าวกับปุ่นเนาะ
เออพอสะก้อนเฉยเนาะ
เฮาถ้ากินโซข้าวปุ้นน้ำเจี๊ยบก็นะคะพี่น้องค่ะ จะได้ก็ติดตามค่ะช่วงแรงๆนี่แหละค่ะนางกระสิบ ปล่อยวาวนะคะ <laughs> เพราะว่าหัวลมกำลังออกนะกระสิปล่อยกันสู่ท้องฟ้าถ่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ฉันไม่ได้ป้อยเลยเด้อ จะถ่ายเฉยๆจะถ่ายเฉยๆยังไม่ได้หู้มือเด้อ มือได้สิมือได้สิบ่อยแล้วฉันจะมาไล่สดบอกหรอกค่ะ
เอาเหรอ ปาดยังเป็นทางการนะคะพี่น้องค่ะจังไดก็ฝากกด
จ้า
ไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะฝากด้วยนะคะฝากแล้วก็อย่าลืมฝังด้วยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้บ่าวมิงก็มาหาได้แล้วก็ช่วยดันบ่าวมิงหน่อยนะคะตก
ไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อจ้า ถ้ารอรับชมด้วยนะจ้าสวัสดีจ้า
ตก
มากเลยค่ะ
ตกคู
ปุเลยค่ะมือดีขึ้นดีบ่าวมิงแล้วก็แบกที่บอดรออยู่แถวธงนะคะเฮ็ดทุกวิธีทางค่ะพี่น้อง
ว่าจะบ่าวมิงเลยฉันก็ตกกันค่ะตกมากเลยค่ะ
ไปแล้วพี่น้องขอบคุณจ้า
สวัสดีจ้า อย่าลืมติดตามด้วยจ้า
โอ้ย
จบเลย